สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องป้องปายสุขุสุขคนเนาะครับเนาะที่เข้ามารับชมคลิปนี้เนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็มาพ้อกับผู้บ่าวหย่อยแล้วเนาะครับเนาะ เดี๋ยวมื้อนี้สิมาอัปเดตอาหารการกินอีสานบ้านเฮาครับผม มื้อนี้ก็มาพ้อกับช่อง ข่อยคนอีสานเด้อดำเนินดำเนินรายการโดยผู้บ่าวหย่อ พ้อกันคือเก่าครับผมมื้อนี้ก็เดี๋ยวสิมาอัปเดตอัปเดตยามเช้านี่บรรยากาศยามเช้าอยู่หลังบ้านครับผม หลังบ้าน หลังบ้านก็มี เห็นเห็นเป็นแสลมสีเขียวนั่นก็ แปลงผักผักสวนครัวปลูกไว้อยู่หลังบ้านอยู่ครับเดี๋ยวจะมาอัปเดตนะครับผม ข้าวจี่ ข้าวจี่ก็เตรียมอุปกรณ์มาแล้ว นี่ครับ อุปกรณ์กับไข่ กล่องข้าว เกลือ เดี๋ยว เดี๋ยวมา ไอ้นั่นเลยครับมาจีกันเลยเดี๋ยวจีเขายามเช้าบรรยากาศยามเช้า คนสมัยก่อนสมัยโบราณเพิ่นก็อยู่กับนี่นะครับสุมนุ่มกัน อยู่ญาติพี่น้องก็มาตีเขาเลยนะครับนั่งจีเขาเนี่ยกิน เดี๋ยวผมถ่ายเบิ่งนะครับเนาะบรรยากาศเนาะครับเนาะ เอาทำนี่ก่อนนะครับเด้อเดี๋ยวผมถ่ายเบิ่งใหม่นะครับเนาะ อย่างแรกก็ต้องเตรียมไม้มาครับผมไม้เสียบเขา เขามาก่อน โอ้เขาห้อนครับผมเขาห้อนๆเลยนี่ ใส่เกลือจักหน่อย ใส่หลายไปสิเค็ม ใส่นิดๆ หลายเติบด้วยนี่เนาะครับ <laughs> เป็นยี่สิบปีก่อนกับญาติพี่น้องผมมานั่งเต็มอยู่นี่นะครับผม ยามเช้าๆทุกมื้อนี่คนมันก็ ความเจริญมันเข้ามามันก็ห่างเหินเนาะครับเนาะ เจริญความเจริญเข้ามาอยู่ไสคนนิสัยคนมันก็เปลี่ยนไป ผักหญ้าแต่ก่อนสิได้ซื้อบ่บ่ได้ซื้อครับผมขอกันกินก็ได้เดี๋ยวนี้บ่ได้เด้อครับ ต้องตลาดอย่างเดียว ครับผมเดี๋ยวผมจะถ่ายให้เบิ่งตอนจีเลย เอ้ย ร้อนเย็น นี่ครับ บรรยากาศ จีข้าวสุกแล้วเดี๋ยวไปส่งลูกสาวไปโรงเรียน อยู่แบบธรรมชาติครับผม อยู่แบบธรรมชาติ อาหารหลักอีสานบ้านเฮาก็สมัยก่อนก็ยามหนาวนี่ก็ข้าวจี่นี่แหละครับ ญาติพี่น้องมานั่งเต็มอยู่นี่ก็พากันจี่ข้าวกับขัวในเม็ดขัวในเม็ดมะขาม เออขัวในขาม เดี๋ยวนี้หา หาบรรยากาศจั่งซั้นยากแล้วครับบ่มีแล้ว อย่างว่าแหละครับความเจริญอยู่ไสเข้ามาแล้วมันก็จิตใจคนมันเปลี่ยนกันครับผมเปลี่ยนไปหลายเดี๋ยวนี้ สิให้มันคือเก่ามันก็เป็นไปบ่ได้ โอ้ยบ่สูงจักเทื่อเดะนี่สูงโพดครับผม มันสิบ่ได้กิน เอาพอดีลูกสาวมาพอดีเลย สวัสดีค่ะน้องมะปาง สวัสดีค่ะน้องมะปางจะไปไหนครับวันนี้
ไปโรงเรียน
อ๋อไปโรงเรียนเมื่อวานนี้หยุดใช่ไหมคะ อ๋อนี่ครับเตรียมตัว
ไปสี่วันเอง
เตรียมตัวไปโรงเรียนแล้ว
ไปสี่วันหยุดสองวัน
เดี๋ยววันนี้พ่อจะมาจีข้าวจี่ให้กิน ก่อนไปโรงเรียนนะคะ
ครับผม อะไรกับใครเอาอะไรมากินอ่ะ
เอามาจับให้พ่อก่อนเลยจับนี่ จับไว้เดี๋ยวป้า
โอ้โหรองเท้าเปื้อนละ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวป้าเอาอะไรมาลองไว้ไม่สูง มา นี่ได้การเล่บาทที่ดี
ไม่ใช่เขาเข้าแถวกันแล้วเหรอ
ฮะ เข้าแล้วไหม กี่โมงแล้วล่ะ ทำไมมันควันจังกันเลย เว้ย
น้องเห็น เด็กนี้
ไปไปดูที่กี่โมงแล้ว
เจ็ดโมง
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 แล้วทำกล้องเหมือนเดิมไหม
เอ๊ะ กล้องตั้งเหรอ
ไม่ใช่
เหรอ
ไม่ได้ตั้งอย่างนี้เลย
เจ็ดโมง
โอ้พ่อจะโดนลมควันแล้วเนี่ย
แล้วมือ
ไม่ใช่นี่ อีสานบ้านนากินแต่ปลาร้าแจ่วบองเก็บเขียดในดินในหนองมากินหมดไป
อย่าร้อง
แงนเบิ่งต้นไม้เห็นหมดตัวแดง
ไม่
ไม่แล้วลูก
ไม่เลยเห็นไหมล่ะ ลุกลุกเองได้ เมื่อไหร่จะได้กินอ่ะ ไม่ต้องกินแล้วมั้ง
ลุกแล้วนี่ไง
ใครบอกให้ลุก
เอาก็มันบอกบอกว่าลุกลุกไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่หมายถึงอันนี้ลุก
อ๋อไฟมันลุกมันติด
เออ
โอ้ นึกว่าบอกให้ลุกลุกบอกลุกลุกได้ยินแล้วลุกลุก ลุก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 พอก็ลุกเลยแล้ว เฮ็ดไปทั่วทีบทั่วแดน
อันนี้อะไร
เฟืองเฟือง เฟืองมันไหม้แล้ว
ลุกลุกรู้สิลุกลุก ลุกลุก ลุกลุก เมื่อไหร่จะได้ไปเนี่ย ไม่ไปปะ
ไม่ไป
เอาเงินมาด้วยนะยี่สิบ
นี่ครับ น่ากินบ่ครับนี่เลี้ยงห้อยอยู่
ยี่สิบนะ ยี่สิบ โอเคไหม
น่ากินมาก
ยี่สิบนะ
ได้บ่ได้ได้ได้
สี่สิบนะ
ไม่ได้สี่สิบจะไปทำไมสี่สิบ
ก็ฝากครูยี่สิบ
ฝากเคยฝากมาเดี๋ยวนี้
เฮ้ย
แต่ก่อนนะป้าป้า ไปโรงเรียนนี้ได้สองบาทนะลูก จริง
<laughs> แล้วซื้ออะไรซื้อแต่ลูกอมกิน
อืม
ฟันเหรอ
สองบาทแต่ก่อนอะ
เดี๋ยวนี้ล่ะ
บางวันไม่ได้ดิบางวันก็
แต่ก่อนป้าเรียนโรงเรียนไหน
เรียนเตี้ยงนี่แหละ
ได้สอบไหมปหนึ่งอ่ะ
ได้สอบสิ
ปหนึ่งอ่ะ
ได้สอบสิ
สอบเก็บคะแนน
ครับ
น้องก็สอบ วันนี้น้องก็สอบสอบทุกวัน
โอ้หอมหอมสุดยอดเลยครับผมเนี่ย
เลิกบ่าย บ่ายสามตรง
อืม
ป้าจะไปรับเหรอ เหรอ จะไปรับน้องที่โรงเรียนเหรอ
เออเออเออ
บ่ายสามตรงนะ ตรงแปะ
ถ้าไปทัน ถ้าไปไม่ทันก็เดินมา
บางครั้งน้องก็ต้องได้เขียนการบ้านก่อน
โอ้ยสุดยอดเลยครับผม
ก่อนก่อนกลับบ้าน
เอาเอาเอาเปื่อยซ้ำ
อยากไปแล้วเนี่ย
หืม
อยากไปแล้ว
ไปกับใครใครไปส่งอ่ะ
แม่ป้าป้าไง
เดี๋ยวนี่จะสุกแล้วเนี่ย เอาทำไมมันเละล่ะลูกโอ้ยสิได้กินบ่บาดทีนี้หามเอ้ย
และตรงไหน
เนี่ยมันขาดเนี่ย
เอากระป๋อง ใครเคยกินไข่ดิบบ้าง น้องเคยกินนะ อุเชื่อ
โอ้ยเดี๋ยวไปส่งลูกก่อนเด้อครับเด้อ เดี๋ยวไปส่งลูกไปโรงเรียนก่อนครับผม สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้แล้วครับเนาะพอได้เข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกับลูกเฮ็ดคลิปต่อไปเด้อครับเด้อขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญในหน้าที่การงานครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ